วันนี้เราจะมาทำต้มซุปไก่อาหารทานง่ายมีประโยชน์อย่างแรกก็เตรียมผักก่อนเลยค่ะ แล้วก็เอาผักของเราไปล้าง มันฝรั่งแครอทมะเขือเทศ น้ำที่ยูใช้ทำอาหารล้างผักเนี่ยผ่านเครื่องกรองมาแล้วนะคะ กับหัวกรองของ Philips ติดตั้งง่ายมากๆ เขามีมาให้หลายหัวเลยสำหรับแบบก๊อกต่างๆ คือไม่ว่าจะเป็นหัวก๊อกซันว่าหัวก๊อกแบบไหนในบ้าน หัวก๊อกแบบติดผนังโง่ๆก็คือมีรูปแบบบิดมาให้เลย มีทุกรูปแบบเลย มีแค่หัวนี้แหละที่ต้องเตรียมประแจไว้สำหรับไขด้วย ถ้าใครเคยใช้จะรู้นะ นี่ไง กรองได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ถ้าติดไม่เป็นนี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เขาจะมีคู่มือมาบอกเลยว่าแบบเกลียวแบบไหนใช้กับหัวแบบไหนในบ้านได้ อันนี้คือก๊อกเก่าของยูค่ะ เป็นน้ำประปาธรรมดา แล้วก็ไขของเราออก อ่าแล้วก็จะได้ก๊อกเปล่าอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวแปรงของเราเนี่ยมาหมุนให้เข้ากับหัวก๊อกของเราค่ะ เป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวก็ติดตั้งได้ง่ายมากเลยนะนี่ดู แล้วก็กดมันลงนิดนึง อ่า แล้วก็โป๊ะ คลิกเดียวค่ะ เข้าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เครื่องนี้จะมีตัวจับเวลาให้เราเปลี่ยนไส้กรองทุกๆหกเดือนด้วยนะคะ ไส้กรองเป็นของ เอ ดับเบิลยู พี สามศูนย์ห้า สามารถปรับได้สองรูปแบบค่ะ คือน้ำประปาและน้ำกรอง น้ำประปามีสองแบบคือแบบฝอยแล้วก็แบบเส้นตรง อันนี้เป็นน้ำฝั่งน้ำกรอง สามารถกรอกน้ำกินได้เลยนะคะ ใช้ทำอาหารได้ ครั้งแรกถอดตรงนี้มาดูก่อนนะ เพราะจะมีพลาสติกหุ้มเอาไว้ ระวังนะ ปิดให้แน่นนะ ไม่งั้นน้ำทะลักได้นะ สามารถกำจัดตะกอน ตะกั่ว สนิม ลดกลิ่นสีและคลอรีนได้ หั่นหัวหอมครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็เอามาแช่น้ำเอาไว้เพื่อลดการแสบตา หลังจากนั้นก็ล้างหม้อค่ะ แล้วก็เทน้ำกรองเนี่ยใส่ลงไปได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนหัวก๊อกให้ยุ่งยากเลย ตั้งไฟให้น้ำพออุ่นๆค่ะ หลังจากนั้นก็เอาซุปไก่ก้อนเนี่ยใส่ลงไปก้อนหนึ่ง คนไปมาเรื่อยๆค่ะจนกว่าน้ำจะร้อน และก็เอามันฝรั่งกับแครอทที่เราหั่นเอาไว้เนี่ยใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็เติมเนื้อไก่ของเราลงไป จะใช้เป็นปีกไก่หรืออะไรก็ได้นะ แต่ยูชอบเป็นน่อง เพราะมันอร่อยติดหนัง ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยอีกประมาณสองช้อนโต๊ะ หรือตามชอบใจ ความจริงไม่ต้องใส่เยอะนะ เพราะเนื้อไก่มันอาจจะออกกลิ่นมาอยู่แล้ว พอน้ำเริ่มเดือดก็จะเริ่มมีฟองค่ะ เราก็ตักออกไปบางส่วนค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดหมดเกลี้ยงนะ เหลือไว้นิดนึงก็ทำให้รสชาติอร่อยดี แบ่งหัวหอมและมะเขือเทศเป็นสองส่วนและใส่ส่วนแรกลงไปก่อนค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำหวดแล้วก็เอาหัวหอมกับมะเขือเทศส่วนที่สองมาใส่ต่อ ส่วนแรกเราใส่เพื่อเอารสของมันค่ะ ส่วนส่วนที่สองเนี่ยเราจะใส่เพื่อเอา texture เวลากิน พอเคี่ยวจนหนังเริ่มยุ่ยแล้วเนี่ยก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ใครสนใจหัวกรองเนี่ยยูทิ้งลิงก์ช่องทางการไปซื้อไว้หน้าโปรไฟล์นะ หาซื้อที่ Homepro ก็มี พอน้ำเริ่มหวดเนี่ยเราก็เอาน้ำมาเติมได้ค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่ออีกประมาณสิบนาที แล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟกินได้เลย วันนี้เราจะมาทำต้มซุป